ข่าวค่ำช่องวันกันต่อนะคะ สสจ.ภูเก็ตได้ออกมาชี้แจงสาเหตุที่ทำให้เด็กชายวัย สิบสอง ปี ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วตาบอดค่ะว่าสาเหตุนั้นเกิดจากโรคไซนัสอักเสบเฉียบพลันนะคะ ไม่ใช่ผลข้างเคียงที่เกิดจากการฉีดวัคซีน ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ห้องประชุมชั้น สี่ ของศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายแพทย์วีรศักดิ์หล่อทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแพทย์หญิงเหมือนแพรบุญล้อม รักษาการนายแพทย์สสจ.ภูเก็ต และผู้ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าว กรณีที่เด็กชายอายุ สิบสอง ปีค่ะ มีอาการตาบอด จากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สอง หลังจากที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้การช่วยเหลือและก็ดูแลเด็กและครอบครัวอย่างใกล้ชิด แพทย์หญิงณัฐวรรณเทพนรงค์นายแพทย์ชำนาญการกุมารเวชศาสตร์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตรายงานข้อมูลว่าเด็กชายนนทพัฒน์นั้นมีประวัติฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เข้ารับการรักษาในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะแพทย์ได้รักษาแล้วก็ร่วมวินิจฉัยโรค โดยมีรายละเอียดว่าเป็นอาการของโรคไซนัสอักเสบฉับพลัน จากเชื้อแบคทีเรีย สเตปฟิโค สเตฟฟิโลโคคัส ออเรียส บริเวณเบ้าตาอักเสบ และมีฝีหนองในเบ้าตาด้านขวา และมีอาการเยื่อหุ้มสมองและเนื้อสมองอักเสบด้วยค่ะ
ในเคสนี้เนี่ยไม่ได้ติดเชื้อแค่บริเวณแอ่งเลือดดำของฐานกะโหลกอย่างเดียว ยังติดเชื้อเข้าเนื้อสมองแล้วก็เยื่อ
<laughs> ขณะที่แพทย์หญิงวิทิตาแจ้งเอี่ยมรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตกล่าวว่ามีข้อสรุปยืนยันตรงกันนะคะว่ากรณีของเด็กชายอายุ สิบสอง ปีที่มีอาการตาบอดจากการติดเชื้อแบคทีเรียไม่ได้เกิดจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนค่ะ
ของประชาชนแล้วก็พิจารณาออกมาในทางเดียวกันนะคะว่าสองอย่างก็คือการได้รับวัคซีนกับการที่น้องป่วยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดร่วมกันเท่านั้นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่แบบเหมือนบังเอิญว่ามาเกิดในช่วงเวลาที่ใกล้ๆกันนะคะไม่ใช่เป็นเหตุเป็นผลกันไม่ได้ว่าเป็นฉีดวัคซีนแล้วก็ทำให้ป่วยนะคะ
ทางด้านนางลักษณาอิสรางกูลณอยุธยาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตค่ะกล่าวว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินการช่วยเหลือเงินสงเคราะห์สำหรับครอบครัวที่ได้รับความลำบากและจดทะเบียนเป็นผู้พิการเพื่อให้ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะและจะเข้าสู่กองทุนคุ้มครองเด็กจะได้รับเงินค่าใช้จ่ายทางการศึกษาและค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ปกครองในส่วนของการศึกษาจะหาสถานที่เรียนที่เหมาะสมให้ต่อไปค่ะ ดูเรื่องราวดราม่าหลังจากที่มีภาพของคณะของคณะครูนะคะที่เดินทางไปดูงานที่ต่างจังหวัดแต่กลับกลายเป็นภาพที่ไปนั่งชิลอยู่ที่ริมทะเลแล้วก็เผยแพร่ออกมาจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดวันนี้ทางผอ.โรงเรียนออกมาชี้แจงแล้วนะคะนี่เป็นภาพที่เพจ Facebook ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้นำมาโพสต์โดยระบุข้อความว่าทริปนี้ช่างเหมาะส่งเข้าประกวด challenge ครูผู้อุทิศตนเพื่อการสอนที่กิจกรรมว้าวๆสี่วันห้าคืนทั้งไหว้พระหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลเดินเล่นตลาดน้ำดอนหวายฟรีสไตล์ถ่าย TikTok รูปริมชายหาดปาร์ตี้ชิลๆริมทะเล นอกจากนี้ทางเพจยังระบุว่าภาพกิจกรรมเหล่านี้นั้นเป็นของคณะครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครค่ะที่มีการเหมารถทัวร์พากันไปเยือนนครปฐมชะอำหัวหินเมื่อวันที่สองถึงห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นชาวเน็ตก็พากันแชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะคะมีทั้งในแง่ลบเช่นดูงานเท่ากับไปเที่ยวขณะที่อีกส่วนหนึ่งค่ะก็บอกว่าเป็นเวลาส่วนตัวหลังเสร็จจากดูงานหรือว่าใช้งบส่วนตัวหรือไม่ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวช่องวันลงพื้นที่ค่ะได้ไปพูดคุยกับผอ.โรงเรียนดังกล่าวมีการชี้แจงว่าวัตถุประสงค์ของการไปศึกษาดูงานในครั้งนี้ก็เพื่อพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษาด้านปฐมวัยและพัฒนาด้านทักษะอาชีพของนักเรียนค่ะในวันแรกไปศึกษาดูงานที่จังหวัดนครปฐมค่ะประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อมาพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้เวลาตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงจากนั้นก็แยกย้ายกันไปรับประทานอาหารที่ตลาดดอนหวายวันต่อมาเดินทางไปดูงานที่อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหินหลังจากนั้นในช่วงค่ำเป็นเวลาพักผ่อนมีการจัดงานมุทิตาจิตเล็กน้อยตามความเหมาะสมงบประมาณที่เบิกไปก็มีอย่างจำกัดเพียง หกหมื่น บาทเพื่อใช้เดินทางและที่พักส่วนภาพที่ปรากฏมานั้นครูออกค่าใช้จ่ายเองเพราะอยู่นอกเหนืองบประมาณของโรงเรียนค่ะ ล่าสุดนายสุกฤตเที่ยงแก้วผอ.ปปช.จังหวัดสกลนครลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะพร้อมบอกว่าขณะนี้กำลังรอทางโรงเรียนสรุปเรื่องของเอกสารโครงการศึกษาดูงานก่อนนำไปตรวจสอบว่ามีการดำเนินการจริงหรือไม่และอย่างไรค่ะส่วนจะมีการเรียกตัวบุคคลไปสอบปากคำหรือไม่นั้นจะดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ หมดเวลาของข่าวค่ำช่องวันแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ